สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องสีนก Channel นะคะ อันนี้มากับเจ๊แดงแล้วก็
สวัสดีค่ะ
พหัส Channel ค่ะ
สวัสดีครับเด้อ
มาหาปู่เมืองเนาะค่ะ
เป็นกำลังใจให้นกน้อยแน่
อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสีนก Channel ด้วยนะคะ
มันมานกน้อยอุไรพรเด้อ
อ่าสื่ออุไรพรเอื่อนเด้อปู่
ซื้อเลยพ่อนดิปู
ว่า
อันมือออกอันนกน้อยอุไรพรไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่โรงพยาบาลแม่ก็เลยตั้งชื่อนกน้อยอุไรพรเลยบัดนี้
บอก บอก โอ้ย เดี๋ยวหมู่บ้านนี่เลื่อมเลื่อมเลื่อมแบบใส่หัวขอคลิปเนาะพบกับนกน้อยอุไรพรฟังคนแน่นวัดแห่ฟังลำ
เออ ก็ละนกน้อยแล้วเนี่ย
ซื้อเล่นเพิ่นซื้อว่านกน้อยซื้ออีหลีซื้ออุไรพรโอ้ยคันคิดพ่อได้สิเอาอยู่ <laughs> นกน้อยอุไรพร
ค่ะ
คนแห่ดูหมอลำแน่นวัด
หลานว่าคนลูก
ค่ะหลานค่ะ
หลานค่ะ
ลูกหลานลูกผู้ใด
ลูกอัน
ชื่อแน่นอนขอให้ถือทุกคน อืม
ปิดพัดปิดพัดลมก่อนจะสั่นเออหันไปทางปู
สร้างบุญสร้างบารมีสร้างด้วยจิตด้วยใจของตน
เออเออนั่นแหละ
อย่าไปหวังพึ่งบ่หนาจิตเจ้าของให้สะอาด สร้างบารมีด้วยตนของตน จิตของตน นั่งสมาธิให้ได้ ทุกอย่างมันเป็นปัจจตัง รู้ได้ตัวเอง ถ้าไปเว้าให้ผู้อื่นฟังปฏิว่าเป็นบ้า ว่าจังสันจังซี่ เห็นด้วยตัวเอง ถ้าผู้อื่นบ่เห็นนำเฮามันเป็นบ้าติ นี่แหละคือปัจจตัง ให้เห็นรู้แจ้งเห็นใจ เห็นเจ้าของ ว่าเจ้าของมาจากจุดใด เป็นยังไง ถึงเวลาก็มีมาเอง มาวันนี้สี่คน ได้โชคทั้งสี่คนเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
โอ้สาธุ
อ่า ปู่
สาธุค่ะ
สาธุ
ให้โชคทั้งสี่คนเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
อืม
สาธุซื้อน้ำกันเด้อมื้อนี้
มื้อนี้สายอิหยังก็ทั้ง เอฟ ซี เจ๊แดงเด้อเด้อฮัลโหลฮอดไสแล้วลูก เออขี่เข้ามานี่เห็นบ่ฮอมโรงเรียนเนี่ยหลังที่ห้าน่ะ
เนี่ยร้านค้า
ขี่มาอีกขี่มาอีก
ว่าไง
เนี่ย เห็นบ่
เจออีก
เอฟ ซี เจแดงค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้เจแดงทา
เอาเอาเอาเดินทางปลอดภัย
ใกล้สิมาฮอดแล้วบอกว่าเจแดงทาในเด้อ
สิบห้าเด้อสายบุญทุกคนเด้อว่าสิติดตามบ่ติดตามก็ตาม อืมไปร่วมบุญนำกันวันที่สิบห้าบ้านแพทย์ให้เจ๊แดงเพิ่นได้หลายๆนกชาแนลก็ได้
สิบห้า
สิบห้า
หลาย
สิบห้า
ตุลาคม
ๆสิบห้า
สาธุ
อ๋อตุลา
ตุลา บ้านแพทย์
บ้านแพทย์ใส่
พุ่นน่ะอำเภอบ้านม่วงพุ่นน่ะคำตะกาพุ่นน่ะ
อ๋อก็บ่ไกลเนาะ
ให้ทุกผู้ทุกคนได้ อืม สอนคนมาให้สร้างคุณงามความดีอย่างเดียวบ่ได้ว่าสอนให้คนในหลงมึนเมาในกิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำหน้าตนบ่ฝึกตนมันก็เป็นไปบ่ได้แม้แต่พระยังถือทั้งนี้สอน พระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ตามแต่จิตของพระนี่ยังมีกิเลสงอกงำอยู่ สู้เลยแหละบารมีไผจะเกิดกว่ากัน พระอยู่วัดนี่บารมีส่ำใด อยู่ข้างคุณบารมีส่ำใด บ่หลายดอกบารมีเพราะแต่ว่าสร้างคุณงามความดีตื่นเช้ามาสวดมนต์ภาวนา อือ ตอนเช้าสวดมนต์แต่ตีสาม แล้วก็ช่วงแลงสวดมนต์ห้าหกโมงแลง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาสวดมนต์นำร่วมยินดีนำเทวดาก็เพิ่นรับรู้นำสวดมนต์แผ่เมตตาให้เพิ่นนำ เทวดาที่รักษาร่างกายของเราก็มีถ้าเฮาบ่เฮ็ดให้เพิ่นบุญเฮาก็บ่มีบ่เกิดบ่บังเกิด อ่า
อ๋อ
หยาดน้ำแผ่เมตตากุศลให้เทวดาท่านเทวดาที่รักษาร่างกายของเราครอบครัวของเราจะอยู่เย็นเป็นสุขสวดมนต์ให้เพิ่นอุทิศให้เพิ่นกุศลจะเกิดจากกับตัวเรา
ค่ะ
อืมเกิดจากตัวเฮาได้ลูกนกน้อย อุไรพร อืม
<laughs>
จะเกิดจากเฮาพร้อมปู่กล้าท้าเลยว่านกน้อยอุไรพรจะไปสูงที่สุดเลย
นี่ค่ะเพิ่นชื่อนก
อืม
ส
น้อย
จะไปจะไป
าธุ
ชื่อเล่นชื่อนกน้อย
สูงที่สุดเลยคือ
ชื่อจริงอุไรพร
นกน้อยตัวนี้สิบินไปไกล อืมบ่ยอมท้อถอย คือแต่ว่าสู้อย่างเดียว
แมนปู
บ่เคยท้อ
ใช่
อืมเพื่อนฝูงก็มีแต่ผู้ฮักผู้แพง แต่อิจฉาน้อยเด้ออิจฉาหน่อย เฮ็ดเอาลูกโลก อ่าเฮ็ดเอาโลดสวดมนต์ภาวนาเอาเอานิดหน่อยก็ได้ อรหังสัมมาก็ได้อ่าสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพุทธคุณคืออะไรอิติปิโสภควานธรรมคุณคืออะไรสบาคาโตอ่าสังฆคุณคือหยังสุปฏิปันโน อืม เฮ็ด รู้เห็นเป็นใจของตัวเองอืมคนเฮาเกิดมาจากไสอืมคือว่าเกิดมาจากดินน้ำตายก็ลงดินคือจังเผาทุกขังอนิจจังอนัตตาเกิดเป็นทุกข์เกิดมาก็เป็นทุกข์เออเจ็บก็เป็นทุกข์เอากินข้าวยังเป็นทุกข์อยู่
จ้ะ
อืมเกิดมาแบบใดผู้น่ะผู้แม่ก็ทุกข์เฮาบัดนี้ผู้เฮาสุขยามมันเกิดเออ เราเกิดแม่เจ็บเป็นทุกข์แม่ คันลูกเฮ็ดให้แม่เจ็บเป็นทุกข์หลายก็หลายเท่าพร้อม ลูกทุกคนเนี่ยเฮ็ดกับพ่อกับแม่ไว้ไม่มีทางเจริญถ้าลูกเฮ็ดความดีกับพ่อแม่ แต่งขันห้าขันแปดคารวะตีนแม่อาบน้ำให้แม่แห้งดีแห้งดีพร้อมอืมล้างตีนให้แม่แม่เอ้ยลูกสิอาบน้ำให้เด้อแม่เอ้ยแม่บ่ต้องลูกดอกลูกนึ่งข้าวให้กินอืมแม่กินข้าวกับหยังบ่ลูกซื้อมาสู่กินเด้อแม้แต่น้ำขวดหนึ่ง นึกถึงท่าน เพราะท่านคือพระพรหมของเรา อ่าผู้ที่ว่าสร้างเฮามาเกิดก็คือพ่อคือแม่ถึงว่า ครั้งหนึ่งจะยังคือบ่เอ่ยถึงพ่อจักเที่ย มีแต่แม่แม่ ถามหาพ่อแค่วันเดียว ครั้งเดียว นอกนั้นมีแต่แม่แม่แม่ เออถามหาพ่อพ่อแค่นั้นล่ะ แม่ไปไสส่ำนี้ล่ะ
อืม
ส่วนมากมีแต่ถามหาแม่ แต่บ่เคยถามหาพ่อจักเทื่อแต่พ่อกินข้าวกับหยังแม่พ่อ พ่อแม่ไปไสอีแม่กินข้าวไป อือคันเห็นพ่ออั่นกินเหล้าเมามาเนี่ยพู้นไปเครียดนำแม่พู้นน่ะเครียดอั่นแทนแม่พู้นน่ะเออบ่ให้ด่าพ่อบาดนี้เอาบาดอือกินหยังก็ดอกกระเที่ยเจ้าคือบ่กินมันตายโลด
แค้นแม่
มามาจากกรุงเทพ
นั่นแหล้ว
กาฬสินธุ์
โทรมาฮอดแล้วบ่
สายบุญ เอฟ ซี เจ๊แดง
จ้ะ
โอ
อืม้
มาฮอดมาถึงแล้วสายบุญ
คนที่โทรมามื้อนั้นบ่
แม่น
อืม
สายบุญเจ๊แดงนั่นล่ะ
โอ้เพิ่นหัวแต่มามื้อนี้บ่ค่ะ
แม่นเพิ่นว่าให้หมดฝนก่อนปู่สิมาหาปู่อยู่สิมากราบปู่อยู่
โอ้ อืม อ๋อนึกว่าแม่นฝนเพิ่นมาแล้วเนาะ
มาตามสื่อตามสาย
อ๋อ
ตามเสียงของเจ๊แดง
ค่ะเออคนถามอยู่ปู่
เออถือว่าดีอยู่ดอก
คนถามว่าบอกบ้านปู่บอกเบอร์โทรปู่แหน่
อืม
ให้เราบอก
บอกบ้านบ่ต้องบอกเบอร์โทรเนาะปู่หรือจั่งใด
บ้านทุ่งฝน
อืม
ทุ่งฝนบ้านทุ่งพัฒนาเออ
แม่นบอก
พัฒนา
ถ้ามาด้วยใจประสงค์ดี
บอกได้คน คนจะเข้ามาหาหลายบอก
ก็มาได้ ถ้ามาด้วยประสงค์ร้ายอย่ามาเลย
อืม
ถ้าขอไปแล้วโทรมากวนก็บ่รับ ม่วนว่าฮอดเวลาฮอดมื้อแล้วโทรมาขอแต่เลข
อ๋อ
เออต้องมาฟังนำว่าความเป็นมาจั่งใด เออที่ปู่คันคันให้เบอร์โทรไปนี่
ซั้นบอกบ้านเพิ่นบ่ต้องบอกเบอร์โทรเนาะปู่
แม่น ถ้าบอกบ้านได้อยู่ทุ่งฝนบ้านทุ่งพัฒนาให้เขามาเอง เอออยู่ภูเวียงมื้อวานเออมื้อก่อนนี่โทรบ่ได้โทรมาเดะมาด้วยตัวเองเลยภูเวียง
อยู่ข้างโรงเรียนเนาะมาถามหาก็สิรู้จักเนาะ
แม่น มาถามถึงหม้องพอดีบ้านปู่คำเมืองอยู่ไสวะ
ข้างโรงเรียนทุ่งฝนบ่ บ่ถามถึงหม้องพอดีเลยบ่ปู่
แม่น แม่นมาจอดบ้านยายเฒ่าพอดี
สวัสดีเจ๊แดง
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่
ครับ
มาจากคนค่ะ
ะ
มาสอง
มาสามคน
สามเป็นสองเมื่อกี้
เอาคนนี้คนนี้สีก็ว่าสิมาคือบ่มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
คนนี้สีก็ว่าสิมาคือบ่มา
จังว่า
ครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากย่างตลาดครับ
งานตลาดจ้า
โอ้ที่โทรมามื้อนั้นแม่นบ่
แม่เนาะ
โอ้ยเห็นตาหนา
หัวแต่มาอ้าว
เห็นตาหนาอยู่ในรูป
จังว่าอยากจังว่าอยากเจอคน
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
เจ๊แดงโตจนเป็นเป็นสั้นดอกว่าเออ
ก็มาเจออีหลี
จังว่าโอ้
มาเจออีหลีโอ้ยบุญวาสนาว่าสิ
โดยบ่ได้นัดหมายเนาะ
อันได้ยินข่าวว่าไปนอนโรงพยาบาลก็ไปนอนไว้เป็นจังไดล่ะสนุก
ถึงเลขว่างวดเสือ
บ่ได้นัดหมายกันเนาะได้มาเจอพอดี
เออแม่
ครับจังซี่ละดวงสมพงษ์กัน
เลย
เออ
เป็นซี่ละ
ค่ะ
บุญแล้วบุญแล้ว
เอาโชคนำกันละมื้อนี้
จ้า
ครับ
ค่ะ พอดีเรามาเอาโชคนำกันมื้อนี้
แม
อืม่
นโอ้ยได้โชคได้ลาภไปตัวยังบ่ได้โชคได้ลาภจักเทื่อ
ปู่กำลัง สนทนาธรรมอยู่
ที่ว่ามามื้อนี้บ่ได้นัดหมายกันเด้มา
ค่ะ
บ่บ่ได้นัดบ่รู้จัก
วายบ่
อันนี้บ่ได้มาเด้เนี่ยบ่ได้นัดกันเด้เนี่ย
เลย บ่ได้นัดกันเลย
มาแบบไม่ได้นัดหมาย
จ้าจ้าจ้า
มาด้วยใจ
เออ
ด้วยกาย
มีแต่โทรมา
เอาพี่ก็ได้เดซอยเฮ็ด
มีแต่โทรมาหาพ่อหมอเพิ่นวัน
อืม
ว่าอยู่บ้านบ่น้อว่าซั่นหาจะไปหา
ไม่ใช่พ่อหมอปู่เมือง
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่มักกันคำว่าพ่อหมอนี่ไม่ใช่พวก
หมอคือจังว่าเป็นจังไดล่ะเป็นเสี่ยวกัน
โอ้
พ่อหมอพ่อหมอคือหมอธรรมซะ
เออ
หมอธรรมหมอนั่น
อืมนี่ล่ะ
อันนี้ว่าปูล่ะ
เออ
เปิดมาจาก
อ่า
ว่าพ่อหมอเห็นมือว่านมือก้อนเนาะทั้งผู้เวียงมาเอิ้น
งานตลาด
หมอตัวว่าผู้รักษาคนเนาะ
อันสวัสดีค่ะพ่อหมอซั่นเฮ้อเว้าใหม่ดูหั่นดอก เอิ้นใหม่ซั่นดอกมันแต่แง่งแต่แง่งมันขีนขีนหูอยู่หั่นดอกเอาใหม่
ก็ว่าผู้
คือคุณหมอเนี่ยอยู่ติ
ซั่นดอก
รักษาคนนำเนาะเขาเลยเอิ้นพ่อหมอ
บ่ รักษาด้วยธรรมเฮาหั่นล่ะเอาธรรมล่ะ
มื้อนั้นนั่นก็สิว่าติดตามเฟซเจ๊แดงเลยเห็นเจ๊แดงย่างเข้ามาบอกโอ้ยงั้นบ่มีประตูเล็กนะจือได้หอทางค่ะ
เอาธรรมฆ่า โอ้ดีใจนำ
เนาะอ๋อ
สังเกตหอทางเขาเลย สังเกตว่าทางเขาเนี่ย
เอ้า
ใจ
โอ้
โอ้
ประสงค์ตั้ง
จำฮอดรถตัวนี้
ยไก่โรงเรียนอยู่พุ่น
ต่อแล้ว ใจประสงค์ตั้งต่อแล้วก็จำไว้เบิดเนาะ
จำฮอดรถ
เมียจำได้
เออสักมื้อหนึงต้องไปจำไว้
มื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วทุกผู้ทุกคนก็ดีอยู่ดอกดีใจนำสายบุญของเจ๊แดงสาย
โอ้
เอฟ ซี ของเจ๊แดงเพิ่นบ่ว่าสิเป็นนกน้อยอุไรพรอ่าฝากชื่อฝากเสียงไว้ไม่เด้อ
เออ
อุไรพร
บัดเบิ่งอัน
ว่าสิเป็นพระหัตถ์ก็ดี
แท้ดินี่ค่ะ
เบิ่งรูปอยู่ในทีวีในอันโทรศัพท์คือ
เออ เออ ฝากชื่อฝากเสียงแน่ว่าซั่น
เฒ่าแท้เจ๊แดงบัดมาเบิ่งสิคือสาวแท้
เออ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่แก่
อ่า
อืม เอาอายุซ้ำกันบ่เอาเหนียวเท่าใดน่ะ
ตาเท่าไหร่
เท่าไหร่
เอาเดาเบิ่งดู
หกสิบสองผมอ่ะ
โอ้
ถือตัวนี้
รู้สองแต้ม
เรียบเรียบ
เออ
ห้า
หก
เกือบเกือบ
สิบเท่าใดล่ะ
สิบบ่
เท่าไหร่ค่ะ
ห้าสิบแปดหรือห้าสิบเก้า อืม
หกสิบ
เจ๊แดงเท่าไหร่ก่อน
หกสิบสี่
ห้าสิบแปดค่ะ
เสื้อแดงหาสิบเก้าหาสิบแปด
โอ้ผม ผมน้องผมหลายปีอยู่
อืม
สามปีสี่ปีอยู่
หกสิบสี่ป่ะ
ครับ
หกสิบสี่ปี
โอ้พหัสว่าหกสิบสอง
อ่า
หกสิบสามสี่ย่างหกสิบสี่
อ่อนอยู่
เราหกเป็น
นี่ละผมก็ได้
เพิ่นพันเฒ่าเด้
พันได้เท่าดอก
อืม
เป็นหยังคือเฒ่าสูบยาอยู่บ่
สูบอยู่
นั่นล่ะคือเฒ่าตัวนั้นล่ะ
สูบยานี่ปลากินบักทั่ว
อ่าสูบยาล่ะ
เบิดเท่านั้น
ตัวนั้นเฮ็ดให้เฒ่า บั่นทอนชีวิตให้เฒ่าลง
อืม
ผมมาสูบมันห้องไปรถน้ำรางที่มีอย่างห่วงไหม
บาดนี้ บาดนี้อายุเท่าใดก็ห้าสิบสี่หกสิบสี่
หกสิบหกสิบสาม
หกสิบสี่เห็นบ่
หกสิบสามสี่ย่างหกสิบสี่นี่ละ
หกสิบสาม บาดนี้หกสิบหกขั้นระวังนอนโรงพยาบาล
สองปีอีกสองปี
นอนโรงพยาบาลเด้อระวังจอคอเด้อ
อีกหลายปีอยู่
เอา
อืม
บาดนี้ไอเจ็บคอ ปอด
คืออยู่
ไอยังขึ้นก็ไออยู่เด็กผู้หญิง
ผู้หญิง
เจ็ดคน
เจ็ดคน
ได้วิหกสองตัว
ได้วิหกสอง
ตายหนึ่ง
เด็กผู้หญิงเจ็ดคน
ตัวตายหนึ่ง
เด็กผู้หญิง
ได้
เด็กแล้วก็ผู้หญิง
เด็กผู้หญิง
เจ็ดคน
เจ็ดคน
ได้วิหก สองตัวตายหนึ่ง
ได้วิหก สองตัว ตายหนึ่ง
เด็กคือหยังผู้หญิงคือหยัง
เด็กผู้หญิงเจ็ดคน
เด็กผู้หญิงเจ็ดคนได้วิหก สองตัวตายหนึ่ง
โอ้ยฝึกเด็กค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดง
เด็ก ผู้หญิงเด็กผู้หญิงกับ
อืม
เด็กกันหนึ่ง
ผู้หญิงกับสี่
วิหกอย่าลืมวิหก
ยิ่งกะซี่
วิหกมันมาอยู่แล้ววิหกอ่ะ
ผู้หญิงกับสี่ มีหกกับ
วิ
คือ
หก
หก
งวดน่ะนะ
อืม
งวดสองสี่
ตายเท่าไหร่นะปู่
ตายผู้นึง
เอ้ย
ตายหนึ่ง
แม่น
ตายหนึ่งวิหก
งวดใดวะที่ว่ามีบีหก
ได้วิหกสองตัวตายหนึ่ง
บินจิกนอนน่ะแหม
เด็กผู้หญิงเจ็ดคนได้วิหกสองตัวตายหนึ่ง
เขียนแล้วจังไป
เงาหมด
ค่ะท่านผู้ชมเขียนแล้วก็ไปวิเคราะห์ทีละตัว
ได้วิหก
มีเด็ก
ยังกับแม่เอา
เด็กผู้หญิ
ยังก่อนผมก็ลืมแหละ
เด็กผู้หญิงเจ็ดคน
เอา
ผู้เขียนให้ดอก
เนี่ยเบิ่งเอาเขียนให้เอา
เดี๋ยวค่อยไขปริศนาตอน
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจังเปิดอันนี้เพิ่นปิด
เดี๋ยวจึงเปิดอ่ะ
ผู้ที่เขียนลงนั่น
เด็กผู้หญิงเจ็ดคนได้วิหกสองตัวตายหนึ่งตัวเกิดง่ายๆจ้ะ
เด็กผู้หญิงเจ็ดคนได้วิหกสองตัว
อันนี้ตัวใหญ่กว่า
ตายหนึ่ง
เออมึง
อืมเออนั่น
อ่ามีเจ๊แดงเนี่ย
ตัวใหญ่กว่า
โอ้มันเขียนไว้แล้ว
ปริศนาธรรม
เราจะบอกไปก่อน
เด็ก ผู้หญิงเจ็ดคน
ก็จะไปหาซื้อก่อน
ได้วิหกสองตัวตายหนึ่ง
โอ้ปึกเดินนี่เด้อ
เด็กผู้หญิงกับผู้หญิงกับสี่
ตีว่าได้กันนี่
เอาเราไปก็เดี๋ยวเอาไปเบิ้งไปไปรถ
มีคนเขียน
อย่าลืมวิหกสองตัวเที่ยวนั้นพูดจะบอกวิหกซื่อๆมันจะมีตัวเดียว
หนึ่งคือหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
อันนี้เที่ยวนี้มีสองตัววิหก
เจ็ดหนึ่งคือมีก็เด็กกันดิ
มันตายหนึ่งด้วยปู
เอาก็เด็กหน่อยเด็กเด็กหน่อยก็คือหนึ่ง
มีหนึ่ง
ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเนี่ย
มีหนึ่งมีสี่
เด็กก็คือนำมาแล้ว
มีหก
ผู้หญิงคืออะไร เด็กคืออะไร
อ๋อ
อ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่นวงเล็บไว้ให้แล้ว
เด็กผู้หญิง
หนึ่ง ตาย
เด็กคืออะไร ผู้หญิงคือหยังแต่คนเออ
เด็กผู้หญิงเนาะ
นี่เบื้องตัวนี้ดีกว่า
นี่กัน
มีหนึ่งมีสี่มีหกมีเจ็ดไงเราก็มาผสมผสานกันแบบนี้เราก็มาวิเคราะห์กัน
เนาะปริศนาธรรมครับ เด็กผู้หญิงเจ็ดคนได้วิหก
เมื่อกี้เขาเจาติดตามเขาเจาอะไร
สองตายหนึ่ง
ทั้งบนทั้งล่าง
ได้ละศูนย์แปดหกเจ๊แดงตีใส่ศูนย์แปดหกแปดสองตัวบ่ว่ากับศูนย์แปดแปดก็ซื้อเด้ศูนย์แปดหกก็ซื้อ
คุณยายไทยครับผม
มีหนึ่งมีสี่มีหกมีเจ็ดนะอ่ะผู้เด็กผู้หญิงเด็กก็หนึ่งผู้หญิงก็สี่เจ็ดก็เจ็ดมีหกก็หกสอง
วิหกสองตัวอย่าลืมวิหกสองตัว
เอามีสองนำ
หกหกเป็นเท่าไหร่
มีสอง
แล้วก็สอง
ธรรมเด็กผู้หญิง
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
มีหนึ่งมีสองมีหก
สองตัว
มีสี่
ตายหนึ่ง
งวดนี้หลายตัว
ตีร้ายกับร้ายตีน้อยก็น้อย
ก่อน
แล้วแต่เนาะเพิ่นผู้ใดเพิ่นสิจัดจับคู่แบบใดเนาะ
ตายหนึ่งอันนี้
เดี๋ยวก่อนที่
ผู้เขาเจ้ามีดวง
ผู้หญิงเจ็ดคน
เนี่ยผู้หญิงกับ
ตัวเดียวเนาะ
มีหกสองสอง
สี่ตัวนะเดียวนะ
หก
เล็กน้อย
ตายหนึ่ง
หกสี่สองเอายังไงเนาะ
เด็กผู้หญิงเจ็ดคน
หกสี่สองผม
สี่เจ็ด
เนาะนี่เนาะ
หนึ่งสี่เจ็ด
วิหกสองตัว
เนี่ย
ได้วิหกสอง
ผมว่า
ตาย
หกสองหนึ่ง
เราคิดได้นี่
หกสี่สองว่าสั่น
หก
หกสี่สอง
ไอ้พหัสแล้วว่า
สองหัว
อืม
สี่สอง
แค่เมื่อกี้
ไอ้พหัสแล้วว่าหกสี่สอง
หกสองสี่ผมว่านี่เด็กผู้หญิงผู้หญิงคือ
แล้วแต่ดวงไป
ผู้หญิงหักออกหนึ่ง
หญิงเจ็ดคน
ผู้หญิงเป็นสี่
ผู้หญิงสี่
สี่นาที
เจ็ดคือเจ็ดเอา
เจ็ดก็มีนะ
เด็กผู้หญิงคือว่า
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็
อยากบอกอยากบอกได้ตรงๆ
ท่านผู้ชม เบิ่งเอา
ปริศนา
บอกบ่ได้
ผู้หญิง
ปริศนา
อืม
อีหลี
ปู่เมืองเนาะค่ะ
ถ้าบอกนี่คือเพิ่น
ค่ะ
ปริศนาปู่เมืองเด้
สิลงโทษ
อ๋อ
อ
อีหลีเดี๋ยวสิว่าให้บอกตรง
ค่ะ
เออลางคนว่าคือว่าบอกตรงๆ
ให้ท่านผู้ชม
นั่นล่ะคือผู้
โลดเพิ่นว่า
พิจารณาเนาะค่ะ
ฟังนั่นล่ะ
เออ
บอกตรงบ่ได้
ตรงก็ได้
คือจั่งอันเที่ยวนั้นมันออกหนึ่งสี่สามมันบ่
ค่ะ
มีผู้หญิงมีเด็กน้อยผู้หญิงสามคน
ค่ะ
ได้นกมาสองตัวตายหนึ่งมันออกมาตรงๆเลยหนึ่งสี่สาม
ค่ะ
เออ
ย้อนขึ้นไปเบิ่งได้ว่าหนึ่งสี่สามคืองวดใด
อืม
หนึ่งสี่สาม
ตรงๆเลยเด้
งวดนั้นเนาะก็ถือคัก
อันนี้ก็ตายหนึ่ง
หลายปีเลยนะ
อยู่อยู่โพธิ์ทองเนาะอีหยังก็สี่สองตายหนึ่ง
ปลา
อืม
สี่สองตอนนั้นน่ะที่ว่าอยู่โพธิ์ทอง
เออ
อืมสี่สองสองสี่ล่ะ
สี่สองครับ
ปลาบ่
สี่
สองสี่
มีเกล็ดบ่
สองหนึ่งมีสามตัวมีสี่สอง
งวดตัวมากงวดตัวมาก
ปลาจักโตบ่
หนึ่ง
เอาวิหกมันบ่
ครับแมน
ค่ะ
นั่น
ต่อมาก็มาเข้าหกสี่
ออก หกสี่
อ่ามีหก
หกสี่
อ่าสี่ตัว
เสียดายแต่งวดแล้วทั้งแปดแปดทั้งแปดหนึ่งหนึ่งบ่มาหาปูเนาะ นัดบอกว่าสิมาเนาะสิบห้าใบโทรมาบ่มาโทรมา
ลืมไปเลย
ลืมบุญบุญบ่มีสละ
เสียดายแฮง
งวดวันหนึ่ง
มาให้คักๆเนาะ
งวดวันหนึ่งเล่นศูนย์แปดหกหลายหลายก็ศูนย์แปดแปดก็เอาเพราะว่ามีแปดสอง
ผมว่านะ เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงคือว่าสี่เนาะ
ร้อยแปดแปด
ตัวเนาะ
แปดกับ
เจ็ด
หนูถูก
สามก็ตัว
คือเจ็ดเอาเป็น
อยู่
เดียวกัน
เจ็ดวัน
อืมแม่น
เป็นสองอะไร
แต่ว่างวดนี้สิหลายตัวเนาะปู่
แปลช่วยกันเนาะค่ะแล้วก็เม้น
บ่หลายตัวดอกส่ำเก่า
ซ้ำเก่าบ่
เม้น
แค่ว่ามันมีตัวหนึ่งบัง
เม้น จั่งใดล่ะ
มันมีนะแม่ผมว่าแม่
อ๋อ
เม้นแชร์แชร์กันจั่งซี้เนาะค่ะ
ผมว่ามีเจ็ด หกสองสี่นี่แหละประมาณนี้แหละ
ซื้อได้แต่อย่าซื้อหลายเอาตามกำลัง
ครับ
ตามแรง
จะให้เป็น
ถ้าซื้อหลายมันได้ยืมเงินหนี้มาจ่ายหนี้เลข
ค่ะ
อืม
สองเนาะ
เอาตามแรงเด้อ อืมตามแรงเจ้าของทุนเจ้าของมีเท่านั้นหมากมันมีหลายบ่
เด็กมันก็หนึ่งอยู่แล้วเด็ก
ถ้าหมากมีหลายก็ทุ่มเต็มที่
อย่าโลภคันโลภหลายสิทุกข์หลายเนาะปู่
โลภหลายบ่ดี
คน
อืม
คนเขาเรียกเข้า
บุญบ่ถึงกันบัดสิว่ามันก็ได้หลายแท้เจ้าของมีแค่สิบสี่บาท
อืม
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 บ่กล้าลงทุนหลายเอาตามแรงเจ้าของ
เอาปูถามเนี่ยอันที่เฮาฝันว่าอันเขามาขอเสื้อผ้าเก่านี่มันมันดีบ่หรือว่ามัน
ค่ะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสีนก
เสื้อผ้าเก่าเนี่ยคือเขามาขอส่วนบุญเขา
Channel ด้วยนะค
อืมเขามา
เออ
ะ
ขอบุญเฮา
ต้องเอาตัวใหม่ให้เขา
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ่แล้วก็
อืม